จักปีแล้วมีได้กิน
เอาก็กินปีกายอั่น
เออก็แสดง
พ่อไปอั่น
แสดงว่าก็แต่ปีกายนี่เฮ็ดบางๆใหญ่ๆพี่น้อง
แบบว่าเอาลงจุ่มผ่านน้ำแล้วก็สุกเลย
เนื้องามๆพ่อน้อยซอยเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยตอนนี้ไหม แจ่วขมซอยจุได้ไหม
มาแม่ก็บ่มีหยังดอก
เอานี่
ว่าแต่เฮ็ดว่าแต่ดี
เพิ่มความเป็นแจ่วฮ้อนก่อนจ้ะเปลี่ยนสีกินเลยบ่
ว่าแต่ถือ
แม่นบ่
ครับพ่อ
มีท่านได้เปลี่ยนคักอยู่ลูกแจ่วขมแซ่บๆเด้อพี่น้องซิมเบิ่งว่าหั่นเอาเนื้อดิบจุเบิ่งโอ้ยคือคักแท้
มันจั่งบ่หยาบ น่าจะบ่ขม
บ่มีเพียบ่มีเพีย
เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มขมเนาะ
มี
อันนั้น
ใส่ดีเอา
ข้อยไปเสียใจของจิตก่อน
เฮ็ดเดียวดิ
ไป
ใจบ่สุด
ยอมสิแตก อืมเฮ็ดได้สิปล่อยถุงสวัสดีค่ะได้เนาะ
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม ทั้งลูกสาวลูกเขยซึ่งไม่ใช่ปางไม่ใช่เผามื้อนี้ละกิน
สวัสดีค่ะ
นี่เพิ่นก็ลูกแจ่วฮ้อนเนาะ
แจ่วฮ้อน
ป้าจักปีแล้วมีได้กิน
เอาก็กินปีกายอั่น
เออก็แสดงแสดงว่าก็แต่ปีกายนี่เนาะ
พ่อไปอั่น ใส่เบ็ดบ่มาเป็นนั่นเดะ
อืม
ได้ไปนำเอานะ
เออนี่ได้ครับ กับ อันนี้ซื้อเป็นสูตรมาบ่รู้นี่
พอดีไปแถวสะพานพระเทพ
อืม
ก็เลยไปเห็น
ไปหาเพิ่งปลาแห้งปลาย่าง
ก็เลยคิดพ้อซี้นวัวอยู่ในตู้เย็นโลหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวพอ
ก็เลยหาแนวมาตื่มจ้ะ
พอละซอยเฮอะ
คันเฮารู้จั่งซี้ของไปเอานำนางแตนสดๆนั่นอีน้องแนทไปเอาวั่ง
เครื่องในก็มี ตับหวานก็ได้บ้า
เอาไม่สดก็แซ่บ
ซอย ซอยจุชงคักโซเนาะ
อันนี้มันก็
แสดงว่าเอามาซุมื้อ
เมื่อคืนนี่บ่แม่นมื้อวานนี่
เดี๋ยวนะน้ำขนาดได้พี่น้องพุ่นนะ ละซอยเอ็ด
มื้อนี้สิไปกินแลงกันบัดนี้
แจ่วฮ้อน
เนื้อนี่คือเป็นเนื้อเอาไว้ทานน้องเมฆ
ซั่วไก่
บ่มาหักหลังเรา
เออวันที่ยี่สิบแล้วถือว่าอยู่
เสร็จเลยเมฆเอ้ย
ไล่ออกจากทะเบียนบ้าน
เฮ็ดบางๆใหญ่ๆพี่น้อง
เออพ่อ
แซ่บๆ
มื้อนี้สิไปกิน
แบบว่าเอาลงจุ่มผ่านน้ำแล้วก็สุกเลย
มื้อนี้สิกินเป็ดก็ซื้อเป็ดสี่ร้อย
เอางาไม่หักบ่ลูกคือเสียงบ่ลืมตุ้มต่ำ
ไก่
บ่
ไก่เป็นลังกะสี
เลี้ยงไก่ มันบ่ได้นอนต้นบักขามเดะ
อืม
น่ากินบ่พี่น้องมากินนำกันเด้อครับมื้อนี้แจ่วฮ้อน
เพิ่นจะอั่น แม่น้อยไปหาก้าน
ฝนลงจักครั้งหนึงแล้วบัดนี้มัน
พอดีเดี๋ยวปรุงน้ำซุปใหม่จ้ะ
ฮ้อนๆเอาโอ้ยเก็บเอาอยู่เลาะเดินไม่ใหญ่เผานี่ก็ได้กินแล้ว
เติมเกลือจักหน่อยแต่ว่าพวกเครื่องสมุนไพรอะได้แล้วจ้ะ
เออปีกายก็เอาอยู่เลาะนั่นแหละ
หม้องเจ้า
มื้อนี้เฮ็ดแบบ
เขานั่นมันก็เปลี่ยนตัวตัวอ้วนจ้ะมันผลลงอีก
ง่ายง่าย
เขาเสื้อเบอร์ไปแล้วลูกนะ
ฮะ
น้ำซุปก็เป็นน้ำซุป
ขึ้นฉ่าย
แบบสำเร็จมาแล้วครับเพิ่น
โอ้ขึ้นใช่
จ้ะ แต่ว่าเราก็มาเติมนั่นเติมนี่เอา
ปรุงรสอีกรอบบ่
แม่นไป
หยัง
นี่ครับ
น้ำจิ้มที่เพิ่นให้มามีเป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนจ้ะ
หมู่บ้านนี่เพิ่นมาเนาะ
แต่ว่าน่าจะบ่ได้ออกขม
ยากมาอยู่ว่าแต่ดี
ทรายสิเฮ็ดน้ำจิ้มขมให้พ่อ อันนี้ก็น้ำจิ้มเปรี้ยว อันนี้ก็ให้แม่กินไป
ตะมัน
เดี๋ยวเรากินน้ำจิ้มขม <laughs> แล้วก็ใส่พริกนะจ๊ะ
ก็แปลว่ามันอันนี้อยู่ดอกมันเข้าเราได้แล้วก็มันกล้ามากินข้าวนำเรา
เอาแบบง่ายๆ
มันกล้ามาอยู่มา
พอบ่ส่ำนี้
พ่อครับ
พริกเผ็ดพอบ่
<laughs> กล้ามาเฮ็ดมาอยู่มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็เว้า คือ คืออยู่ คืออยู่เรือนมันนี่ล่ะเบิ่งเบิ่งหั้นมันก็แบบมันทำใจ
ข้าวคั่วนะจ๊ะ
ง่ายง่ายนั่งกินข้าวเปิดโทรทัศน์เบิ่งเฉยแล้วมาเลย
บาทเอ้ย
มันผู้สาวบ่มามันก็
ให้เท้าเอาพื้นนะเด้อบาทเอ้ย
เออ เบิ่ง เบิ่งคลิปอยู่สิเห็นเด้อแม่เฒ่าเว้าพื้น
เว้าความจริงแล้วล่ะ แต่ว่ามันทำใจมันได้
ใส่น้ำปลาเข้าไปจ้ะ ใส่หลายตำแนวขม
เรื่องผมมองอยู่นี่ครับ
เอาคดีสำเร็จนะลูกเด้อเพราะว่าเพ
อันใดขวดน้องพรน่ะบ่
เพมันไม่ได้โลเนี่ยหรอกมีแล้วนั่นได้จะได้ถึง
อ๋อ อันนี้ก็เอิ้นดีสำเร็จบ่
ใช่เอาเอาเลือดออกนะครับใส่มันแดงผด
แม่น
นี่ นี่ครับดีสำเร็จเท่าครับ
เราก็เอาน้ำซุปจากตรงนี้ใส่เข้าไปนะคะ เพื่อความหอม
ฮ้อนหรอวะใส่
เพื่อความแบบ
เรียบร้อย
ยัง ยังบ่เรียบ
เหลือดี
แล้วแล้วเด้โอ้วัน
เอาพอคือแล้วไว้ก่อนใส่
นี่ ซอยเนื้อมันง่ายทะลุ
มันก็ ลบใหม่ใส่เอาลบเก่าออกปกติใหม่
มันนี่อิหยังนี่พ่อ บ่เอาบ่มันมัน
เอามาเบิ่งกัน
แต่ทำใส่หมดเลยบ่
มื้อนั้นฟ้าวมันฝนย้านฝนรำก็เลยฟ้าวสี
ครับ เนี่ยพ่อมาซอยเบิ่งกันนะคือเป็นตะโล
เอาใส่ไปเลย
พักซะก่อนมันก็สี
แซ่บ คันมีแม่นไข่กินได้อยู่มันมันแซ่บเนาะ
ลบใหม่
ชิมเบิ่งกันนะพ่อแกะเบิ่งนะ
ใส่น้ำตาลไหมพ่อ
โอ้โห
ห้อยมีต้องเสิร์ฟด้วย
บ่เข้ากันเลยเหรอ
โอ้ยไข่ละมาลูกอัน
นี่ครับ
ก็เป็นตาอยู่แต่ละเรือนเจ้า
นี้มีแม่นมันแล้ว
มันก็ค่อยเป็นตาอยู่เบิดนั่นล่ะก็เนาะ
อือหือ
ขมมาใส่
ขม
ว่าแต่เราสะอาด ว่าแต่เราบ่เฮ็ดอุยุอาญะเป็นตาอยู่หมด
น่าจะเป็นไข่
เพียครับโอ้บ่เป็นเพียนี่ครับเนื้อครับผม <laughs> เนื้องามๆพอหน่อยซอยเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยตอนนี้ไหม แจ่วขมซอยจุได้ไหม
มาแม่จุดิบบ่พ่อจุก่อนบ่นี่
ฮะ
แจ่วมันแจ่วแจ่วบ่ได้มันได้ใส่แบบความรู้สึก
พ่อละ
เอามันก็ขมอยู่เดะล่ะ
พ่อละซิมเบิ่งยันแล้ว
มาชิมแจ่วให้ซายแหน่นี่
มา ตูดแจ่วมานี่นะลูก
เดี๋ยวจะเฝ้าใส่ใส่ต้นหอมก่อน
เออคือ
มื้อนี้กินง่ายๆครับครับพี่น้องครับมื้อนี้
กินได้หมดแล้วแนวกิน
คิดฮอดจ้ะ ที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแต่ว่าคิดฮอด
คิดฮอดหยังครับยาย
คิดฮอด อั่น
คิดฮอดแฟนคลับ
แม่น
อ๋อ
เป็นคิดฮอด
เว้าคือจั่งสิเซาเฮ็ดคลิปอีกแล้ว
บ่แม่น หมายถึงว่าที่จริงแบบมื้อนี้เรา มันก็บ่ได้มีเมนูอิหยังเป็นพิเศษ
ครับ
คิดฮอดคิดถึง
อ่ะพ่อชิมเบิ่ง
แฟนคลับ เอฟ ซี
เอาของให้เล่านะไฟ
อื้อ เอาเลาสิ
พี่น้อง
ชิมแจ่วให้ซายซื่อซื่อ
เรามาซิมแจ่วสันเด้
เขาห่อนแล้วน้องอีนิดอยู่เด้ พอมีเขาไปกิน
มาแม่ยาย
มามาไม่ใช่เผามากิน
กินไหม
แจ่วฮ้อนซอยจุนี่
เออ
นี่เขาเราก็สิไปหาผู้นี้สั่งผู้สั่ง
อืม
พี่ขุนช้าง
อืม โอ้เราใจดีแต่ได้พี่สร้าง
อืม
เป็นไดพ่อ
ขมในใจบ่พ่อ
สุดยอดเลยพี่น้อง
ไก่ แล้วก็ปั้นให้ลูกเขยไปนำไก่ตัวหนึ่งมัน
ไข่เค็ม
นั่น
มันส่วนหนึ่ง
ไก่ในของไทยบ่ไง
คัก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 
อืมเมื่อวานก็เอาปลามื้อใดมื้อก่อนน่ะบ่เอาปลามาให้
เอาซ่อนคนมีลูกเขย
เอาปลาเอาหอยเอา
อืม
มาให้ย่างเอาปลามาเฮ็ดอัน
เพิ่นคือได้ปลาสูบสระบ่
เด็ด สิสิแม่นสูบมีแต่ปลาสูตรหลายได้สองกระด้งบ่มาเฮ็ด้แกะตาก
โอ ปลาขาวปลาขาวสูตร
อืมมีแต่ปลาสูตร แล้วก็หอยก็ เอามาให้อ่อม
พ่อกับแม่เล่าเฒ่าหนุ่มสำเร็จเพิ่นไงพ่อ
ฮ้วยรุ่นเขาอีแดงนี่ล่ะเบิ่งอีแดงนี่
โอ
อี้แดงจักนี่
เออ
คือก่อนไปก็งานก็สิแม่นก่อนหน่อยหนึ่งบ่ทันได้เฒ่าเดะ
รุ่น รุ่นรุ่นหมู่นี้เนาะ
เนี่ยอีพ่อเว้าเรื่องลูกลูกเขยครับพี่น้องครับ
เออ เรือนเขาก็อยู่นี่ใกล้ๆกกยางนี่ ยายอั่นแม่มาแม่ก็บ่มีหยังดอกว่าแต่เฮ็ดว่าแต่
เอานี่ เพิ่มความเป็นแจ่วฮ้อนก่อนจ้ะ
ว่าแต่ถือกันแพงกัน
เฮ็ดเอาข้าวเดียวหั่น
รนจ้ะ
<coughs> เว้าให้ว่าจั่งซี้ล่ะ
จะได้แซ่บๆ
น้ำเดือดแล้วเด้ครับบัดนี้ครับ
มามาไม่ใช่เผาเอาอีหลีได้บาทนี่
<laughs>
มันยาเกิดเหตุฉุกเฉินกระทะบ่ฮ้อน
โอ้ย เอ็นเอาเลยล่ะลูกลืมแล้วได้กินแจ่วฮ้อน
อืม
ต้องเอาซีนมาเบิ่งแล้วเนาะ
ซีนเอ้า
มามาพี่น้องบาดนี้มากินแจ่วฮ้อนแซ่บๆนี่
เดี๋ยวทรายสิเอาลงให้
เอา บ่เอาเอาลงหั่นเลยบ่ลูก
เอ้า
เอาหยิบเสื้อจานเด้อพ่อนำจังหน่อยเบิ่งกัน
พ่อจะลวกจุ่มเองบ่
เออจะลองเบิ่งว่ามันเป็นตาเป็นบ่
อย่ากินดิบเด้อ
เอาพ่อบาดนี้
อ่า
โอ้กินบ่แม่นสิแล้วเอางับซะบัดนี้ซะหิวข้าวร้อนแหม
ขอลอง เอากุ้งลงไป
จับถือข้างบ่ล่ะตะเกียบ พอน้อยก็มีเชี่ยวชาญเราได้หากินในทางนี้
จับได้บ่ล่ะ บ่ถือ
<laughs> บ้านนอกบ้านนา <laughs> อ่ะจงไว้สักก่อนเนาะ
อันนี้บ่ใส่น้ำจิ้มเขาเจ้า
นี่แหล้วพ่อประมาณ
จ้ะ
เก้าวิอันนี้ขึ้นจุ่มแซ่บเลยครับ
เปลี่ยนสีกินเลยบ่
แม่นบ่
ครับพ่อ
มีท่านได้เปลี่ยนคักอยู่ลูก
มันจั่งบ่หยาบ
หม้อก็ฟดอยู่หาฟดซ่าๆพี่น้องกำลังอู้ๆอ๋อมันเปลี่ยนสีได้ได้ละบาด
ได้แล้วเด้อครับพ่อ
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
เอาเลยพ่อเอาเลย ถือ
นี่
เห็นอยู่บ่
ถ้วยแจ่วขึ้นมาพ่อ
พี่น้องเอ้ยบาด
มันร้อนอยู่เดะทรายนั่นเด้หั่น
ถือถ้วยแจ่วขึ้นมาทุ่ม
ยกถ้วยเลยบ่ลูกโอ้ย
หั่นน่ะ นั่นน่ะ หั่นน่ะ
ก็คักนะ
เห็นอยู่บ่มันร้อนคราวเดียวอยู่เดะมันหั้นบ่
แจ่วขมแซ่บๆเด้อพี่น้องซิมเบิ่งว่าหั่นเอาเนื้อดิบจุเบิ่งโอ้ยคือคักแท้
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดให้กินสุกก็กินดิบ
พ่อใหญ่น้อย
เกิดแจ่วเพขมๆก่อนโอ้แจ่วบี
เอาเส้นลงอยู่บ่จ๊ะ
อืม
เอาลงเลยนะ
ทั้งแซ่บทั้งนุ่มพี่น้องมาเด้อ
นั่นแหละพ่ออย่าไปจุ่มโดนแต่ว่าเนื้อหมูมันมีเนื้อหมูนำเด้อนี่ทรายสิเอาลงต้มให้
เอาเลยลูกตามสบาย
เฮ้ยเป็นใดทรายเป็นใดตามสบายแล้วว่ะ
เอา เอาเอาที่สบาย เอาที่สบายใจ
แต่ว่าคันเนื้อหมูเอาเลยลูกแล้วว่ะ
ก็แล้ว
โอ๊ยพ่อใหญ่นี่
แล้วแต่พ่อสิสบายใจคือกันล่ะซั้น
อือ
แต่ว่าปลาหมึกเอานำอยู่แล้ว
อันนี้เนื้อเด้อนี่มันเนื้อหมูเด้อ
เฮ็ดเท่าสุกแล้วบ่ลูก
โอ๊ยเห็ดน่ะสุกแล้วพ่อเอ๊ย
กินเลย
โอ้ยเฮ็ดจุแจ่วขมแม่นแนวบ่เนาะ
เอ้าพ่อก็จุแจ่วเพิ่นก็ได้
อืม
แจ่วส้มบ่
จ้ะ แจ่วนี้ แจ่วเนื้อฮ้อน
อืม
เอ๊ย แจ่ว แจ่ว เอ๊ย แจ่วฮ้อนของเนื้อโดยเฉพาะ
นะลองกันนะกินเบิ่งขวนละว่าจะมีเบอร์กินหมดละพี่น้อง
มันบ่เบื่อดอกเฒ่า
โอ้ยขออนุญาตยกถ้วยเลยเถอะ
อืมเป็นไหนพอมันไปจ่องปากเด้อ
เสียงสรูดนะ
อืม
มาเด้อตากล้อง
หอม
<laughs> ปงกล้องแหมจ้ำ
เอาเลยกินเลย
หอมขิงว่ะ
กินเบิดนี่จานเด้อ
หึ
อืออันนี้แม่น
แม่นบ่ลูก
เป็นแจ่วฮ้อนสูตรของร้านเพิ่น
กะทิน้อยได้กินจะ
สุดยอดเลย
ร้านใดอะจ๊ะ
ค่ำหรอบ่ครับกะทิน้อย
เดี๋ยวเฮ็ดให้พ่อกับแม่ก่อนก็ได้จ้ะ
ไว้กินได้ลูกเอ้ย
อั่น อยู่ทางไปสะพานพระเทพแหมแม่
สะพานเทพสุดา
ฮะ เออ เออ
เอิ้นว่าสะพานพระพระเทพบ่ครับ
สะพานเทพสุดา
แหม สะพานเทพสุดา
ห้องมีคือก็ขอโทษขออภัย
<laughs> ต้องขอโทษตั่วเนาะ เฮ็ดเว้าผิดก็ต้องขอโทษ
ก็เว้าดีขอโทษขออภัยแล้ววะ
แต่บ่ทันได้ได้ชิมอยู่
แม่นตัวสดน้ำซุปของน่าคือหอมดีครับ
อืม ไอ้ตำแกงแกงแล้วก็กินเลย
แน่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยจักกินอิหยังดอกมื้อนี้บ่มีวิตามินเข้าเด้เฮาใจ
กินแล้วแซ่บ
โอ้สดน้ำฮ้อนได้แห้งพี่น้องเอ้ย
เอาเส้นใจนี่พอ
กะทิน้อยฟ้าวกินครับผมสิได้ไปเบิ่งกันวันทองว่าติครับ <laughs>
น่าเอาเส้นลงนะบาน
อืมเอาเดี๋ยวใส่จัดไปเด้อ
โอ้เส้นสุกแล้วนี่พี่น้อง
กุ้งมันลงทั้งลุ่มหมดบ่ใช่
ก็จั่งว่ากุ้งไปไส อีพ่อกินเบิด
อยู่นี่แหละลูกมีเด้อมีท่านได้กินจักตัวได้
บ่ต้องเอาขึ้นเดะนี่นี่
นี่เด้
อืมมันสุกคักแล้ว
มันมันสิอันนั้น
อืม
เด้อใช่
กุ้งมุดน้ำเป็นธรรมดา
สั่งเดะ
พ่อใหญ่นี่คือเว้านักเลงแท้
<laughs> เอาพ่อเอาจานมาเอาจานมาก่อน
โอ้
เสื้อพ่อเอาสัน
กินของนักเลงก็เว้านักเลง
กุ้งเนาะแนวอยู่ในน้ำ
ได้คีบตะเกียบด้ามเทื่อละเอ็ดเว้า
ข้างเสื้อพ่อกระลักหายได้ไปกินอยู่ร้านคีบมีค่อยเถอะนะ
เออ พอสิ้นเดือนพ่อจะไปกินบุฟเฟต์นำหนูบ่เนี่ย
สวัสดีครับ
บ่ครับ
มีไปกับมาลูกเฝ้าเฮินท่าคือเขา
เซ็งเดะ
อยู่แถวอัน
เอาจานหนูมา
นี่ครับ จะมีร้านบุฟเฟ่ต์แบบย่างคักเลยครับร้านรจนาซีฟู้ดครับ
โฆษณาให้
สุดเท่านั้น
สุดยอด ทำถึง
ถึงพริกถึงขิงบ่ใช่
กุ้งกับกุ้งสดๆปูกับปูสดๆงามๆแซ่บ
ร้านเก่าบ่
ๆครับพ่อสดน้ำก่อนครับ
อือ ไป น้ำแบบว่า
พ่อใหญ่น้อยเอาเส้นเจ้าเด้อพ่อใหญ่น้อย
น้ำมันพอใส่แจ่วขมเข้าไปแล้วแบบสุดยอดเลยอะ
เจ้าเอาแจ่วขมเจ้าโอ้เจ้าเอาอั่นเส้นเจ้าเด้
เอาแล้ว
จักสุกบ่สุก
สุกพอดีนุ่ม
อือ อือ
อันนี้น้ำจิ้มส้มบ่ลูก
จ้ะ
ซิมมาขวนนะ เดี๋ยวพี่น้องได้โตะได้ฟ้าเลิกแล้วแซ่บ แต่ว่าแจ่วขมเนี่ยโอ้สุดยอดครับพี่น้อง
เอาใส่กันเลยบ่
มีเดียวก็แยกส่วนอยู่
บ่ เว้าพื้นแหม กินจั่งซี้เลยบ่แจ่วขม มันบ่ขมปะโถ่บ่
ง่อยกระจุกับเนื้อแล้วคันเส้นก็ฮอดเนี่ยก็ไปจุเจียวไหม
อั่น
บ่
พ่อถ้าจับเอาเด้อ ทรายสิเอานี่ลงให้
อืม
<laughs> แม่เฒ่าเลาก็บ่กินนำพี่น้องเอ้ย
อืม
อยากได้น้ำจิ้มนั่นนี่
น้ำจิ้มหยัง บ่บ่กินนี่เลย
แช่มไหมใช่
บ่ต้องเลย กินน้ำจิ้มขมไป มักซอยจุ๊บ่แม่นติ อือก็แซ่บเดะ มีขิงพร้อม
อืม
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
ยัดไปสูนสายไฟ
สูตรมากเลยค่ะเป็นไหม
ไม่ตูดอะไรแล้วเห็นเนาะ
แหนมเด้อ คันไฟดับนี่บ่ได้กินเดะ
แน่จัน
อร่อย เมฆมาเด้อ กินนำเอื้อยบ่นี่
เก็บมันแข็งกันด้วยนะมาลองกัน
กินเก็บมันเลยใช่
อืม พ่อได้ดูข่าวไหม
ฮะ เห็นปะลูก
เขากินกุ้งไม่แกะเปลือกมันไปปักหลอดลม
ห่วย
อ้าว
กลางวาด
เคี้ยวให้ละเอียดเด้อ
ย่านหรือบ่ ย่านบ่เฒ่า
ยานอยู่เด้ สำเก็ตป่าแล้ว
ผู้ใดถูกเลขมารายงานตัวเด้อจ้ะ
ผู้ใดบ่ถือก็บอกมา
อาเบอร์ถือบ่ครับวันนี้ถือบ่
สตาร์ทรถก็บ่เป็น คนมาหาตึกอารมณ์บ่ดีจัง แต่ตอบมาเว้าอยู่หั้นนะ
ถูกกินตามตามกัน
ถ้าพูดถึงมันก็ออกงามได้ลูกเลขสิบเก้า สิบเก้าสิแล้วก็
ทะเบียนรถเราสองคันเลย
อืม สิบเก้าตรงตรงแล้วเนาะ รถใหญ่เราก็หนึ่งเก้า
อันนี้คันจอดนี่นี่ก็ สี่หนึ่งเก้า
อืม
อืม
รถที่พ่อน้อยขี่ไปหากินคู่มื้อ
ซื่อๆ ห้าโลจั่งซี้ได้บ่ มันฮอดบ่
มีหอดได้ลูก ตัวเสือห้องไห้แท้บาง
เขาก็บ่ให้เรา
กิโลนี่ละอย่างไรหลาย
เขาเจ้าก็บ่ให้เราหลายเด้อค่ะ
งั้นพ่อ พ่อคีบเนื้อแล้วพ่อกินนี่นำก้น
ก็ฟักแพรวนี่ เสือซัวไก่นะ
อืม กินกับอันนี้ก็เข้ากัน
อ้อม น้องโงครับ
ซั่วไก่ก็แม่ใหญ่เผาเลาซั่วแล้วมื้อนี้
เข้ากันบ่
แซ่บอยู่
อืม เอาลงไปผัก อืม มันกินอาหารในเมืองหรือเป็นอ่า
อาหารอิสานเด้แม่แจ่วฮ้อน
มันขมเนาะ
แจ่วฮ้อนโพนยางคำ
โคขุนเนาะ
อืม
ผักก็หาเก็บตามสวนจ้ะ
ข้าอยู่เขามีผักสำรอง
โอ้ เส้น
ได้หมดเลยเด้อจ้ะ
เอาเส้นลงไว้แต่ถึงนั่นอืดแล้วบ่ลูก
จักแล้วบ่หมูน้ำเด้อมัน
ชุดละแวกนี่แหละ
อ๋อ
อืม
คมผักลงคมผักลง
นี่เด้
เอาเลยของเพิ่นมันเห็นเออนั่นแล้ว ของเพิ่นมาเด่นนั่นน่ะ
ของแซ่บของแซ่บ สดเส้นฮ้อนโอ้ยได้แห้งหลายพี่น้องเอ้ย มันเย็นยังไงก่อนหรอวะฮ้อนตอนนี้มันโหลดลิ้น
กินโลด มากินฮ้อนๆนั่นติ
กินฮ้อนๆพร้อมพร้อมเมา
อิหยังก็แม่
กินฮ้อนๆพร้อมพร้อมเมา
สดชื่น
มันสิฟ้อนดีบ่ ฟ้อนเมา
คันยาเมาแล้วมันก็ฟ้อนมียาม้วนไปเลยดิลูก
เอาท่าใดก็ได้กันเมา
ยามบุญพี่น้องกับฟ้อนตอนเมาตอนม้วน นะตอนเป็นแห่กองเงาหรือแห่รถแห่นะ เติมเพชรแล้วพี่น้องบ้าน เป็นถึงเสียบ
เก็บเอา คือท่าทางแท้
เอาไข่เค็มอย่ามาชูนปลั๊กไฟดิ
นางลง นั่งไหม
รอก่อน
นั่งนั่ง นั่งลง
การนั่งบ่เนาะ
เอา เป็นช่วงนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหยาเด้อ
ขอบคุณครับ
อ่า
มันถือกินเนื้อแม่
นั่งไหมนั่งไหม
มันอยู่หั่นแหละ
นั่งลง
ทะเลาะกับไข่เค็ม
มามาไอแลนด์ กินแจ่วฮ้อน
แห้งฮ้อนแห้งกินฮ้อนตื่น
อ่าทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพี่น้องเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บบาดนี่ กำลังได้ที่ ฮอดเวลาต้องกินเลยครับพี่น้อง
อ้าว
คันมีกินมันก็หิวไปเยอะ
เข้าไปแล้วเด้อเด้
เอากับแม่นตัวเนาะมื้อหนึ่งสามเวลา
บ่กินสิเป็นกระเพาะ
แต่ว่าคันไปเที่ยวเด็กเนี่ยกลับมาก็สี่เวลา
ข้อยดึกบ่
แบบไปเบิ่งหมอลำจังจั่งซี้บ่ครับ
กลับมาแล้วหิวบ่
เบิ่งหมอลำเบิ่งหนัง
ไปเบิ่ง หนังเบิ่งหมอลำกลับมา
ยามกลับมาซื้อตำบักหุ่ง
นั่นแหล้วลูกข้าวเย็นมาจ้ำมันน้ำตำมะฮุ่งเผ็ดๆโอ
ตำบักหุ่งป้ลาหมึกย่าง
ย <laughs> แซ่บหลาย
ชิ้นมากินโอ้
บ่ได้สนแล้วข้อย
นะ
มาดึกดึก
โอ้เผ็ดพี่น้องเลย
ล้าง ล้างตีนล้างมือแล้วก็ ขานี่ก็สกปรก
คือยังแม่ต้นหอมลวกอะแซ่บ
แซ่บไปหมดนะลูกมันหอมหอมน้ำซุป
โอ้เงียบแบบ
เฮ้ยแฮ่งอ้วนแฮ่งเป็นตาขี้เดียจพ่อช้างได้ไปเวลา
ได้แล้วครับ
ส่วนน้ำร้อนจะบาด
เอ้า
ครับสุดยอดพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม
วุ้นเส้น
ทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ปางครับมื้อนี้กินแจ่วฮ้อนครับ
เอ้า
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
กินปลามาหลายมื้อแล้วก็ห่วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แจ่วฮ้อนกันนะ